สวัสดีทุกท่านนะครับ มารีวิวโตกาเรฟนะครับ เป็น Airsoft กันนะครับ ตัวนี้สินค้าหายากนะครับ สวยมาก โอเคครับมารีวิวนะครับ ตัวนี้ Airsoft กันนะครับ ดาวแดงรัสเซียนั่นเองนะครับ ตัวนี้ของหายากนะครับ สวยๆเลยนะครับ น้ำหนักดีนะครับ เหล็กทั้งกระบอก อันนี้เป็นปืนที่ผมเนี่ยปัดเงานะครับ เมื่อสักพักนี้ใช้ไอ้ตัวกระดาษทรายบ้านๆเลย นะครับ ถูสไลด์นะครับ มันก็ให้ความสวยที่ ต่างกันนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ปัดเงาได้หมดนะ ท่อนล่างเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ เหล็กหมดนะครับผม แมกกาซีนเป็นแบบนี้เนาะ แมกกาซีน โอเคนะครับ สีดำ ประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบ ครับ แมกกาซีนเหมือนของจริงนะครับ ใส่ได้หมดแล้วก็มี safe นะครับ เดี๋ยวมาลองขึ้นลำ ขึ้นลำก็เหมือนเดิมปกติปืน นะเสียงดังฟังชัด ปืนแลนะครับ เอาไว้สะสมยิงเล่นไล่นก หนูหมาแมวได้หมดนะครับ ขวดนะครับ อยู่ข้างหน้าเป็นขวดสปอนเซอร์เนาะ ก็ เดี๋ยวทำการทดสอบให้ดูเนาะ ตัวนี้มี safe นะครับ ดันลง safe ดันขึ้นปลด safe นะครับ เวลาชักขึ้นลำเนี่ยก็ มืออย่าเผลอไปตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ ระหว่างนี้พอดีนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบนะครับ แมกกาซีนก็ยัดทางปากกระบอกนะครับ ใช้ลูกแก้วนะครับในการยิงขวด ใช้ลูก 6 มิลได้ทุกชนิดนะครับ อาจจะเป็นของ BB เนาะจะใช้ได้นะครับมาลองขึ้นลำ ลองนะครับ ขวดสปอนเซอร์ 1แล้ว 2 3โอ้ ให้ดูขวดแล้วกันนะครับ เป็นไง ก็ ผมยิงโดนตูดขวดก็แตกนะครับ น้ำหนักก็ 6 ขีดนะครับ ไม่ได้เป็น ปืนที่แบบ โหลๆนะ มันสวยอยู่นะ ทุกคนดูดิ ปัดเงานี่ ถ้าปัดเงาทั้งตัวนี่ดูดีกว่านี้ แล้วแต่เนาะ บางคนก็แค่นี้ก็สวยละ มันเป็น two-tone นะครับ สไลด์ดำแล้วก็ ไอ้ มันตัดกับ สไลด์ข้างมันเงินน่ะนะ อันนี้ก็สีดำเดิมๆ แล้วแต่ความชอบเป็นแนวทางกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับการรีวิวก็ยิงขวดแตกก็ครับ จบการรีวิว